กินข้าวเหนียวกับหมูปิ้งไหมสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวเหนียวกับหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวกับหมูปิ้งได้ กินเลยค่ะ เออขอคำเล็กๆลูกไม่ต้องคำใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเคี้ยวไม่แหลกเนาะ อร่อยไหมคะ
ค่ะ
อืม
ใครระบายไปถึงไหนแล้วนะเด็กๆระบายไปถึงไหนแล้วนะ เราซื้อใกล้เสร็จแล้วนะ เด็กๆใกล้หรือยังอ่ะ
ไอ้ป๊าป๊า
ไม่รู้เด็กๆใกล้หรือยังเราซื้อใกล้แล้วนะ วันนี้รูปไม่ใหญ่มากนะ วันนี้รูปไม่ใหญ่มาก มิงเทียนนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เราจะมาเปลี่ยนบ้างเราจะมาพัฒ
เสร็จแล้ว
บ้าง เสร็จแล้วเหรอโอ้โห แล้วน้องระบายตัวภาษาจีนด้านล่างยังคะ
นี่ไง
น้องระบายตัวภาษาจีนโอ้โหสวยมากเลย โอ้โหมีดาว10 ดวงก็ให้ดาว10 ดวงเลยนะวันนี้ ถ้าเราจะมีดาว10 ดวง
<laughs> แม่คะเดี๋ยวเราทำกันบ้านต่อไป
เฮ้ยฉันทำต่อแล้วค่ะ
ค่ะ
จะครึ่งหน้าต่อไปนะต่อไป
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
แต่เราทำกันบ้านต่อไป
เราคือเพิ่งจะระบายเสร็จ เราซื้อระบายภาษาจีนด้านล่าง
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูกเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะเพื่อนยังทำไม่เสร็จ
เราซื้อระบายภาษาจีน
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ
หนูเสร็จกับเพื่อนแล้ว เราซื้อทำตรงนี้สิใช่ไหมคะ
วันนี้ระบาย ว่าอะไรเอ่ย สวยมากค่ะ
สีเหลือง สีชมพู
เดี๋ยวเราซื้อให้ระบาย
ภาษาจีนต้องเป็นสีชมพู
หน้าอื่นไว้ระบาย
จำได้ไหมสีชมพูภาษาจีนว่ายังไงลูก
พิงค์สีชมพู
เฮ้ยอันนั้นมันภาษาอังกฤษ
ของพิงสีชมพู
ถ้าภาษาจีนนะลูก
อะไรอ่ะสีชมพู
ภาษาจีนนะลูก
ภาษาจีนไหม
เปิดอะไรนะเปิดอะไรนะ
ฝนอะไรคะ
ไม่ รู้
จำได้เปล่า
จำได้
จำได้ไหม
อันนี้คือหนูเองคือ
เห็นโมไม่มีรูปส่งนะ
สีเหลืองอะไรลูกสีเหลืองภาษาจีนอะไรนะคะ
นโมไม่มีรูปส่งเหมือนเพื่อนนะ
สา
หวงเซ่อ
ผมเสื้อสีเหลือง
ส่งไว้
แล้วสีชมพูอะลูก
นโมอยากส่งเหมือนเพื่อนไหมอะคะ
พิงค์สีชมพู
เฟินหงเซ่อ
ถ้าอยากส่งนโมต้องระบายให้เสร็จนะครับ
ส่วนผมเสื้อสีชมพู
อ่าฮะพิงค์มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม อ่า
แม่คะ
เนี่ยระบายให้เสร็จแล้วที่คุณพ่อบอกนะ
บานนี้หนูเล่นไปก่อน
รอเพื่อนค่ะรอเพื่อนระบายสีก่อนลูก
เธอเล่นไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
อันนี้เป็นรางวัลนะคะของเล่นเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ทำการบ้านเสร็จไวโอเคไหม
โอเค
โอเคเอาแกะเลยลูก
เดี๋ยวดี
ข้างในมีอะไรนะ
ข้างใน มีของเล่น
อันนี้น้องซื้อมาจากเซเว่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ว่าแม่บอกน้องว่าเอาไว้แกะวันนี้ เพราะวันนี้น้องทำการบ้านเสร็จแล้วโอ้มีอะไรเนี่ย
เฮ้ยลูกอมอีกแล้วเนี่ย
มีอะไรลูก อันนี้อะไรคะ
ใช่
สร้อยรูปอะไรไหนโชว์หน่อยสิ ให้แม่ดูหน่อยสิรูปอะไรลูก ไหนขอดูหน่อย
เลือกอันนา
รูปอะไร รูปอะไรเนี่ย
ลูกอันนา
อ๋อรูปอันนา โอเค แล้วก็มีเป็นขนมลูกอมนะคะ แต่ลูกอมอันนี้แม่ไม่ได้ให้น้องกินนะคะ น้องไม่เคยกินน้องก็จะได้แค่ของแถมใช่ไหมคะ
แกะเลย
แกะซิลองแกะซิแกะได้ไหมคะ ลองฉีกถุงซิ
หนูขายก่อน
หนู
นี่ โอ้ขาบี แอร์เฟนมัน
ไหนดูซิไหนให้แม่ดูซิ
เป็นไง
จี้เหรอ เป็นจี้ขอดูหน่อย
เป็นจี้
เป็นจี้เหรอโอ
เป็น้ เขามีไส้ด้วย
เป็นจี้
เป็นจี้
เป็นนา
เป็นจี้เองค่ะ
เป็นจี้แล้วก็มีสร้อยใช่ไหมคะ โอเค อันนี้เป็นรางวัลของเด็กที่ทำการบ้านเสร็จนะคะ
มัน ค่ะ
ค่ะ
มัน